เราไม่ต้องไล่ล่าเราดึงดูด ด้วยการเป็นตัวเองของเรา ของของเราก็คือของของเรา แล้วถ้าเราพลาดอะไรไปนั้น เป็นเพียงเพราะว่าอัลลอฮ์กำลังจะจัดเรียงสิ่งที่ดีกว่าที่ใช่กว่ามาเพื่อเรา ขอบคุณโอกาสนั้นที่เราพลาดไป เพราะเรารู้แล้วว่าโอกาสนั้นมันทำให้ใจเรารู้สึกร้อนรน โอกาสนั้นมันทำให้เรารู้สึกอยู่ในสภาวะที่ไล่ล่า ถ้าเช่นนั้นแล้วมันไม่ใช่ของเรา โอกาสของ ตัวฉัน ตัวฉันจะรู้ได้ว่ามันจะสบายใจ ใจเราจะเบา ประตูทุกบานจะเปิดรับ มีแสงสว่างในใจเข้ามาในจิตใจของเรา เรารับรู้ได้ถึงพลังงานที่ถูกส่งมา เราจะรับรู้ได้ว่ามันง่าย ใครที่ใช่สำหรับคุณ เขาจะต้อนรับคุณอย่างอบอุ่นมหัศจรรย์ นอกนั้นคุณเป็นแค่ตัวเอง ไม่จำเป็นต้องพยายามสำหรับพวกเขาเลย